สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับในงาน Propak ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ที่บูธ เอ วี ยี่สิบสอง นะครับ Hall หนึ่งศูนย์สี่ วันนี้ทางบริษัท THAM RICH Corporation ก็จะมีระบบมานำเสนอนะครับ THAM RICH Corporation เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น โลจิสติกมาปิโตมาแล้วก็ Environ มาในส่วนงานวันนี้ก็จะมานำเสนองานของโลจิสติกมาก็จะมีระบบจัดเก็บ Storage System มีระบบลำเลียงและหุ่นยนต์ Conveyor และ Robot Robotic System แล้วก็มีระบบคัดแยก Sorting System นะครับสำหรับระบบจัดเก็บ Storage System เนี่ยทาง THAM RICH เนี่ยก็มีสินค้าแล้วก็ solution ให้บริการลูกค้าตั้งแต่เป็นระบบจัดเก็บทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นงาน rack Selective Rack Drive in Rack rack ทุกชนิด หรืองาน shelf จนไปกระทั่งถึงระบบจัดเก็บอัตโนมัติ ซึ่งก็มีระบบในภาพนี้ก็จะเป็นระบบ เอ เอส อาร์ เอส นะครับ ระบบ Shuttle Car Racking นะครับ ระบบ Tunnel Vertical Storage นะครับสำหรับในรูปนี้ก็จะเป็นระบบ เอ เอส อาร์ เอส นะครับตั้งตั้งแต่เป็นระบบ เอ เอส อาร์ เอส ในอุณหภูมิปกติ หรือว่าในห้องเย็นระดับลบยี่สิบห้าองศาลบสามสิบองศานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบลำเลียงนะครับ ซึ่งวันนี้ในงานก็เอาระบบลำเลียงมาให้ดูนะครับผม ระบบลำเลียงก็จะเป็นงาน conveyor ไม่ว่าจะเป็น conveyor ที่แบบ roller conveyor belt conveyor หรือว่า chain conveyor นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบ robotic ของเราก็จะเป็นระบบหุ่นยนต์จัดเรียงของบนพาเลตเรียกว่าระบบ robot palletizer นะครับ จัดเรียงกล่อง จัดเรียงถุงบนพาเลตซึ่งในรูปนี้ก็จะเป็นในโรงงานของเรานะครับ จุดแข็งของบริษัทเราเนี่ยคือเรามีโรงงานเป็นของตัวเอง เวลาลูกค้ามีโปรเจกต์มาให้ทางบริษัทเนี่ยเราก็ไปติดตั้งในโรงงานสามารถมาตรวจรับบางส่วนที่โรงงานได้นะครับ เพื่อลดเวลาในการติดตั้งที่โรงงานหรือ warehouse ของลูกค้านะครับลูกอย่างน้อยๆ ลูกค้ายังสามารถทำงานไปได้ มาติดตั้งตรงนี้ก่อนตรวจเช็ค เรียบร้อยเรายกไปติดตั้งที่ลูกค้าใช้เวลาที่รวดเร็วนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบ sorting ระบบคัดแยกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ sorting ทั่วไปเป็น manual sort หรือแบบขั้น advanced ก็จะเป็นระบบ auto sort ก็จะมีระบบเทคโนโลยี Chute sorter cross belt sorter ต่างๆนะครับ นอกจากระบบดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ยังมีระบบ packing ตามคลิปวิดีโอเนี่ยครับ เป็นระบบ packing นะครับผม partner บริษัท Savoie นะครับจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ เป็นระบบ packing กล่องอัตโนมัติ เหมาะสำหรับงาน e-commerce หรือว่างาน บี ทู บี บี ทู ซี ทั่วไปนะครับผม และนอกจากนี้ภายในงานเนี่ย เราก็ยังมี Material Handling ครับผม มาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจก็มาติดต่อได้เลยนะครับ มี อ่า hand pallet ไฟฟ้านะครับ ราคาไม่ถึง ห้าหมื่น สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สา สามารถยกพาเลตหนัก หนึ่งจุดห้า ตันได้นะครับ ทำงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ชาร์จเหมือนมือถือเลย นะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีรุ่น สอง ตัน พาเลตไฟฟ้ารุ่น สอง ตันครับ ราคาพิเศษ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า ตันตอนนี้เหลือ สาม คันนะครับ ส่วนรุ่น สอง ตันนี้ตอนนี้เหลือ สอง สอง คันเท่านั้นต้องรีบมาจับมาจองกันนะครับผม สำหรับงานทั่วๆไปเป็น hand pallet ธรรมดา นะครับ ก็จะมีรุ่น สองจุดห้า ตัน ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี่ราคาพิเศษในงานเลยนะครับ ถ้ารุ่น สาม ตันก็ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็น Heavy Duty เลยก็จะเป็น Pallet Truck นะครับ Power Pallet Truck รุ่น สอง ตัน ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม แบรนด์ Noble Lift เป็นแบรนด์โฟล์คลิฟต์อันดับหนึ่งของจีนนะครับ นอกจากนี้นะครับภายในงานเราก็ยังมีจัดจำหน่ายโปสการ์ดด้วยสำหรับปกป้อง rack ครับผม เวลาคนเราคนคนงานหรือเวลาคนขับโฟล์คลิฟต์เนี่ยขับชน rack เนี่ยด้วยความเร็ว หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย rack มันจะยุบประมาณ ห้า มิลลิเมตร ถ้าชนด้วยความเร็ว สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ rack มันจะยุบ สิบ มิลลิเมตร นะครับ ถ้าชนบ่อยๆ rack มันก็จะหักโค่นโค่นได้อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับทั่วไปนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ไว้ใส่ไปที่ ไว้ที่พาเลไว้ที่ rack นะครับผม ป้องกันการชนรับแรงชนได้ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ปกป้อง rack นะครับ มีไซส์ S M L ตามหน้า rack ของลูกค้าครับผม นี่ก็จะเป็นคร่าวๆภายในงานวันนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์ที่จะขึ้นตามด้านล่างนี้ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ